แจ่มใสสายย่อ เรื่องหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน เรื่องราวของเซินเจินนะคะ หญิงสาวที่มีความงามมากที่สุดในเมืองฉางอันจนทุกคนขนานนามว่างามล่มเมืองนะคะ เรื่องราวของชีวิตของเธอกลับพลิกผัน เมื่อบิดาที่เป็นขุนนางกลับต้องโทษโดยที่ไร้ความผิดทำให้เธอเนี่ยต้องเข้มแข็งและคอยปกป้องน้องชายรวมไปถึงกิจการของครอบครัวที่มีคนอื่นกำลังหมายปองทั้งเรื่องทรัพย์สมบัติและเรื่องในตัวของเธอด้วยนะคะ แต่ด้วยในความโชคร้ายนี้นะคะ ก็ยังมีคนคอยยื่นมือมาคอยให้ความช่วยเหลือนั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเอง เพราะว่าอะไรนะล่ะคะ เพราะว่าเขาเองก็หมายปองในตัวนางเช่นกัน จนสุดท้ายแล้วนางเอกของเราก็ตกเป็นภรรยาลับของเขา นางเองก็เสียใจมากเมื่อรู้ว่าเขาจะต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น แต่ว่าจริงๆแล้วพระเอกของเราเขาก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าบทสรุปของความรักของคนทั้งคู่จะเป็นยังไง อย่าลืมไปติดตามได้ในหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งฉางอัน 3 เล่มจบ นักเขียนใหม่แกะกล่องจากสำนักมากกว่ารักกันด้วยนะคะ